เจ็ดกฎเหล็กนะคะที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างง่ายๆนะคะ หลังจากที่เรามีความฝันและเราเดินตามความฝันเราแล้ว เราต้องใช้เจ็ดกฎเหล็กนี้ค่ะ เพื่อที่จะทำให้ความฝันนะคะขยับเข้ามาใกล้เรามากขึ้น ข้อแรกนะคะ เราต้องเลิกบ่นค่ะ คุณฟังไม่ผิดนะคะ แล้วก็หมั่นนะคะมาชื่นชมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น จงหามุมมองนะคะว่าสิ่งใดเราจะชื่นชมเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนหรือนะคะทุกที่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้บ้าง จงเลิกบ่นนะคะ เพราะมันจะเป็นพลังตรงกันข้ามค่ะ สองนะคะ ตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปซะบ้างนะคะ อันไหนที่ไม่จำเป็นนะคะ เราก็จะต้องตัดออกไปนะคะ อาทิเช่น การเก็บรูปภาพใน memory ของมือถือของเรา บางตัวที่เราใช้แล้ว เราก็ควรจะนะคะ delete ออกไปบ้างนะคะ ที่คำว่า delete พูดช้า เพราะว่า Mentality ก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่ชอบเก็บเสพสะสมภาพไว้มากมาย แล้วกว่าจะ delete ออกได้ก็ทำใจแล้วทำใจอีก นี่คือวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะต้องตัดบางสิ่งบางอย่างที่นะคะ เราใช้ไปแล้วหรือไม่จำเป็นออกไปบ้าง ไม่งั้นถ้ารูปภาพเก็บไว้หมด เราจะไม่มีพื้นที่สำหรับทำภาพใหม่ๆ เข้าใจไหมคะ พื้นที่ความเป็น memory มันก็เต็มอย่างนี้เป็นต้น ส่วนข้อที่สาม เรื่องนี้สำคัญมากทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน คือตัดอดีตออกไปให้สิ้นซากนะคะ เพราะนี่คือเป็นพลังงานที่ฉุดรั้งไม่ให้เราไปสู่ความสุขนะคะ และความสำเร็จอย่างที่เราต้องการ เพราะอดีตมันไม่สามารถกลับมามีอิทธิพลต่อในเรื่องราวการดำเนินชีวิตของเราในทางสร้างสรรค์ได้อีก ถ้าเป็นอดีตในทางที่ไม่ได้มีประโยชน์ เข้าใจไหม ดังนั้นเราจึงจะต้องตัดอดีตออกไปให้สิ้นซาก เหลือแต่ปัจจุบันขณะ และจงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โดยนำในเรื่องอดีตเป็นบทเรียนที่เราจะไปไม่ไปนะคะ มีประสบการณ์แบบเดิมๆอีกเท่านั้นเอง ส่วนอันที่สี่นะคะ ก็คือจงเป็นอิสระค่ะ อิสระจากความคิดของผู้อื่นนะคะ อย่าไปนั่งคิดกังวลว่าฉันจะทำแบบนี้แล้วจะมีใครชอบไหมนะคะ ถ้าคุณมัวแต่เช็คเรตติ้งแบบนั้น คุณจะไม่ได้ทำอะไรเลย และสำคัญที่สุดจงอิสระแม้กระทั่งความคิดของตัวเอง เสียงในหัวของคุณนะคะ ที่มันเถียงกันมารดำกับมารขาวนะคะ น้องแนงน้องแกะอยู่ในหัวสมองคุณ คุณก็จะต้องอิสระด้วยนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิต มีหน้าตาชีวิตแบบที่นะคะ ถอดด้ามใหม่เนี่ย เราจำเป็นต้องออกจากเสียงในหัวของคนอื่น และเสียงในหัวของตัวเอง และข้อสี่นะคะ ข้อที่ห้าแล้วนะคะ ส่วนข้อที่ห้าเป็นเรื่องราวของการสร้างพลังงานความสุขอย่างง่ายๆนะคะ พลังงานความสุขอย่างง่ายๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ให้เรามีความสุขได้เลยทันทีไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่อยู่ในใจก็ตาม นั่นก็คือใช้การยิ้มค่ะ ยิ้มนะคะ เป็นการยิ้มนะคะที่ออกจากความรู้สึกของเราที่จะมีความสุขอิสรภาพไร้พันธนาการจากความทุกข์ทั้งหมด เมื่อคุณยิ้มบ่อยๆนะคะ สารเคมีในร่างกายมันก็จะนะคะนำในเรื่องราวความสุขเข้ามาหล่อเลี้ยงร่างกายในท้ายที่สุด นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณเกิดความสุขได้อย่างง่ายๆนะคะ โดยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ เพราะคนไทยเราเป็นชาวสยามเมืองยิ้มอยู่แล้ว ดังนั้นการยิ้มจึงเป็นคุณสมบัติที่เราสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเรา และสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ ส่วนอันที่หกนะคะ จงสนุกสนาน ร่าเริง เบิกบาน ยิ้มแย้ม แจ่มใส นี่ก็เป็นเรื่องราวที่จะทำให้จิตเรากลับไปเป็นประภัสสรนะคะ เมื่อจิตกลับไปเป็นประภัสสร มันจะไปดึงนะคะ ความสุขความสำเร็จและความดีงามเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ จงปล่อยวางและเชื่อใจ ข้อนี้สำคัญมากๆ ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็ตามนะคะ คุณจงเชื่อมั่นเชื่อใจในพลังอำนาจของคุณนะคะ และถ้าคุณปล่อยวางเชื่อมั่นเชื่อใจ คุณไปมีความสนุกสนานเบิกบานระหว่างที่รอผลลัพธ์นะคะ ในการที่มันจะเกิดผลลัพธ์ขึ้นมา นี่จะเป็นวิธีการไม่ขัดขวางท่อพระพรพลังงานที่คุณจะต้องการให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต อย่าลืมนะคะ เจ็ดข้อนี้สำคัญในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆ อย่างมีความสุขค่ะ โชคดีนะคะ